สวัสดีค่ะ Nutty Property ขอเสนอ ทาวน์โฮมสองชั้น ซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเอ็ด รีโนเวทใหม่หมดทั้งหลัง หน้าบ้านกว้าง ห้า เมตร ต่อเติมโรงจอดรถและปูพื้นใหม่ ขนาด ยี่สิบสี่จุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ประตูทางเข้าบ้านแบบ Digital Door Lock ภายในกว้างขวาง โทนสีดูสบายตา พื้นที่โปร่งโล่ง เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ จะกั้นโซนรับประทานอาหาร หรือเพิ่มมุมพักผ่อนก็ลงตัว เชื่อมต่อไปยังโซนห้องครัว มีประตูบานสไลด์กันกลิ่น ครัว built-in ใหม่ ติดตั้งเตา ซิงค์และเครื่องดูดควัน โซนซักล้าง สำหรับวางเครื่องซักผ้า ห้องน้ำชั้นล่างพร้อมโซนอาบน้ำ ติดตั้งสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด บันไดทางขึ้นชั้นสอง ปูพื้นใหม่หมด ติดโคมไฟโถงบันไดเพิ่มความสว่าง ชั้นบนมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องนอนที่หนึ่งฝั่งหน้าบ้าน ทุกห้องเดินระบบไฟ รองรับการติดตั้งแอร์ไว้แล้ว เดินระบบไฟ ใหม่ หมดทั้งหลัง ห้องนอนที่สองฝั่งหน้าบ้าน มีระเบียงใหญ่ มีประตูบานสไลด์เปิดรับลม ห้องนอนที่สามขนาดใหญ่ สามารถวางเตียง หก ฟุตได้ ดีไซน์ เฟอร์นิเจอร์ ได้ตามต้องการ ทางเดินเชื่อมต่อไปยังห้องแต่งตัว มีกระจกรับแสงหนึ่งฝั่ง มีประตูเปิดออกไปยังระเบียงด้านนอก วางไม้กระถาง หรือทำโซนซักล้างชั้นสองได้ ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันสำหรับห้องนอนชั้นบน บ้านพร้อมอยู่สุดๆ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ และนี่เป็นภาพตัวอย่างค่ะ Nutty Property ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ